หลังจากผ่านสมรภูมิมาอย่างยาวนาน หูฟังตัวเก่าของผมก็ถึงคราวที่จะมันจะใกล้สิ้นอายุขัยของมันแล้วนะครับ ให้ดูสภาพของมัน คือแบบ ตั้งแต่ฟองน้ำคือเน่านะฮะ คือเสียงมันยังโอเคมากแต่แบบ คือผมไม่สามารถหาซื้อรุ่นนี้ได้อีกแล้วนะครับ มันเนี่ยโหหักแตกชิบหายไปวอดหมดแล้วนะครับแบบ พลาสติกนี่ละลาย คือใช้มาจนแบบ คุ้มค่าคุ้มราคา คือคุ้มค่าตัวมันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่แบบ มันจะต้องจากผมไปสักทีนะครับ วันนี้ครับผมได้หูฟังตัวใหม่มาจากแบรนด์ logitech นะครับ G หกสามสาม อ่า Artemis Spectrum นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะยังไม่รีวิวเต็มนะครับ ถึงไม่แนะนำว่าเป็นช่วงเปิดเข้ามาว่าเออที่รับเข้าสู่ช่วงรายการรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งนะครับ เราจะมาลองสัมผัสแรก ซึ่งเวลาเราเลือกหูฟังเนี่ย ผมแบบ มันต้องแบบสัมผัสแรกมันต้องแบบปิ๊งอ่ะ มันต้องแบบใช่อ่ะ เราถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยหูฟังตัวนี้มันใช่สำหรับเรานะครับ นี่คือหน้าตาของหูฟังเจ้า logitech G หกสามสาม นะครับ พอพอพอดูคร่าวๆดูคร่าวๆอยากให้สัมผัสแรกมากกว่านะฮะ คือปุ่มข้างหลังนะครับก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวส่วนคลิปเต็มเดี๋ยวผมว่ากันอีกที พอเสียบปุ๊บแล้วก็เจอหน้าตา driver ของมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะมี driver ตัว test นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ให้ดูตรงกล่อง นะครับ นี่นะครับ จะเป็นอ่า Dolby Audio นะครับ แล้วก็ ดี ที เอส เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ระบบเสียง หูฟังเป็นดอกเดียว สี่สิบ มิล เดี๋ยวผมจะมาลอง test เสียงกับเจ้าตัว driver นี้กันนะครับ อ่า surround เปิดเข้ามาปุ๊บนะครับ เซตเป็น ดี ที เอส นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ดูลำโพงครับ ดูลำโพงคุณผู้ชมเอ้ย ถึงไหม เดี๋ยว อ่า นะฮะ ดูที่ลำโพงนะครับ ก็จะมีแบบ สามข้าง สามข้าง ข้างหน้าหนึ่ง แล้วก็จะมีตัว subwoof surround อีกตัวหนึ่งนะฮะ เรามาลองดูกันครับ เปิดแค่นี้ก็ไดีแล้วนะ ทางขวาดังฮะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ ตรงนี้แล้ว ข้างหลังแล้ว อุ้ย ดังตรงนี้แล้ว เฮ้ย ข้างบน ทางนี้ ทางนี้ อันนี้ดังข้างหน้า อู้ สลาวสลาวตัวนี้สลาวอู้กระหึ่มอู้เบสเบสเบส อู้ ขนลุก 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 โอ้ โห ขนลุก โอ้โห โอ้โห โอ้ โหกระหึ่ม หึ่มมาก โอ้ อุ้ยยังมาอีกโอ้ยนึกว่าหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยสถาน ลุก ขนลุกจริงๆ โอ้ โหคุณผู้ชม เฮ้ยนี่คือ feeling สัมผัสแรกจริงๆนะเว้ยคือแบบ แม่งเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงกับเสียงที่เกิดขึ้นกับลำโพงดอกเดียวอะคือปกติแล้วลำโพงมัน ระบบเสียงที่ได้ให้ได้ดีอ่ะมันต้องลำโพงหลายตัวแต่นี่แบบดอกเดียวอ่ะสี่สิบมิลแล้วแบบ เอากูขนลุกได้อ่ะแม่งสุดยอดอ่ะ หกสามสาม ตัวนี้เดี๋ยวได้เจอกันในรีวิวเต็มแน่นอนนะครับผมจะขอเวลาไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับไปศึกษาว่าตัวนี้มันยังไงแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ burn หูฟังตัวนี้แล้วมันจะมีขุมพลังได้สักขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับว่าหูฟังที่ผมแกะและ test เสียงเมื่อกี้นี้แค่แบบ แกะกล่องแล้วก็ลองดูนะครับนี่แค่ลองนะเว้ยยังไม่ได้ burn หูฟังถ้าไป burn แล้ว ตัวดอกลำโพงมันนุ่มแล้วมันจะให้เสียงที่ดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในชุก <laughs> ในคลิปรีวิวเต็มนะครับผมขนลุกมาก แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บาย